ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติเป็นประธาน เปิดงานราตรีไหมไทย เทิดไท้ 80 พรรษามหาราชินีในวันนี้ เนื่องในวโรกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษา 12 สิงหาคม 2555 นับเป็นโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งอีกวาระหนึ่งที่ประชาชนชาวไทยจะได้ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาจึงร่วมใจจัดโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสมหามงคลพระชนมพรรษา 80 พรรษา 12 สิงหาคม 2555 เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 สิงหาคม กิจกรรมประกอบไปด้วยการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 9 พิธีถวายราชสดุดีโดยอาจารย์นักศึกษาจำนวน 7,000 คนในวันที่ 9 การจัดงานราตรีไหมไทยเทิดไท้ 80 พรรษามหาราชินีในวันนี้ และการบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลในวันที่ 10 สิงหาคม 2555 การจัดงานราตรีไหมไทยเทิดไท้ 80 พรรษามหารา